สวัสดีนะครับผมวันนี้พามาดูเสื้อ Liquid Blue อีกตัวหนึงนะครับ เป็นมังกรพ่นไฟนะ ปี 1993 นะครับผม แต่ตัวนี้เป็นป้าย Fruit of the Loom นะครับนี่เป็นฟุตธง 90 แบบนี้นะครับนี่ เนี่ยครับ เป็นฟุตธง 90 แบบนี้นะนี่ไซส์ L Made in USA ป้ายแข็งๆเลยนะใหม่กริบเลยตัวเนี้ย ดูตรงคอใหม่ สียังแดงอยู่นั่นเลยครับเนี่ยสียังแดงสดอยู่เลย แต่ตัวนี้พิเศษเป็นแขนยาวนะครับ แขนยาว แขนจ้ำ แล้วอกสวยด้วยตัวนี้อกสวยเลย อก 21.5 นะครับ ยาว 29 ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวนะ ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัว เดี๋ยวให้ดูตัวเก็บ ดูต่อปีก่อน นี่ต่อปี1993ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัว หายากนะครับ เจอน้อยสภาพนี้เจอน้อยมาก ผมเคยรีวิวแขนสั้นมาแล้วแต่ตัวนั้นเป็นแขนกุด ตัวนั้นเป็นแขนกุด แต่ก่อนไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ แต่ก่อนไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลย คือได้มาก็ขายอย่างเดียว ตัวนี้จริงๆผมตั้งราคาขายอยู่แล้วนะ แต่ว่า อีกใจนึงก็อยากจะเก็บอะครับ อยากจะเก็บไว้อยู่ หาของเข้ายากมาก หาของเข้ายากมาก เดี๋ยวดูต่อปีตรงด้านหลัง เป็นลายหนึ่งที่แบบว่ามีทั้งงานใหม่ที่เป็นลิขสิทธิ์แล้วก็งานปลอมขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นงานปาดขึ้นมาใหม่เลย ปลอมหลายฝีมือมาก คนจะเห็นว่าเห็นจนบ่อยๆ หรือว่าเห็นจนแบบว่าเกลื่อนไปเลยนะ แต่จริงๆตัวที่เป็น 90 เนี่ย ตัวที่เป็น 90 เนี่ย 1993 เนี่ย งานเก่ามีไม่เยอะนะครับ มีหมุนเวียนไม่เยอะ ยิ่งสภาพดีๆหายากมาก และแขนยาวไซส์ L เนี่ยหายากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววันไหนผมมีเสื้ออะไรมาใหม่จะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณครับ